แดงได้ไงติดนั่นแดงแนนบัดเจ็บเลยตัวหนาวะ แดงแนนกระแดดปั่น นี่แต่มีกระดิวเนาะมีก้อยเด้เว้ยอย่างเงี้ย สวัสดีโมดสวัสดี ลองไลฟ์ดู สวัสดีเสียสันนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสิบท่านเนี่ย สวัสดีป้าออยลี่ เสียโมด น้องออย เสียสันไม่ใช่น้องออยป้าออยลี่สี่สิบแล้ว เมายังไม่ได้กินกินไหนนี่เด็กกินเรียบร้อย พี่ออยดีครับ เสียขาดตอนนี่ กินเรียบร้อยเลยไม่ได้กินเหล้าบ้าเหรอ เอาเวรแล้วไง เดี๋ยวจะตบลุงต้น ป้าออยลี่สี่สิบเออนั่นแหละ ใช่แล้วสันออยลี่สี่สิบแล้ว อายุสี่สิบแต่หน้าเขาเด็ก ส่วนหน้าเด็กอายุสี่สิบหน้าเด็กส่วนสมองอ่ะ อนุบาล กินหอยบ่ กินแล้วเนาะหอยน่ะ น้ำหนักสี่สิบโอ้ยน้ำหนัก หกสิบห้า น้ำหนักหกสิบห้านั่นแหละ สติ๊กเกอร์ได้ยัง สติ๊กเกอร์ เพจที่สั่งสติ๊กเกอร์อ่ะมัน มันหายเงียบไปเลย มันให้เราคุยแต่กับไอ เอ ไอ อ่ะมัน เลยคุยไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวจะหาเพจใหม่ก่อนกำลังหาอยู่ สติ๊กเกอร์พี่บ่าวสันจัดมาสักแผ่นหน่อยเออ เสียสันนะน่าจะจัดมาหน่อย พี่อ่ะไม่มีตังค์สั่งเว้ย ช่อง YouTube พี่มันขัดสนเรื่องตังค์มากเลย ว่างนะลุง เพจ เพจอะยังไม่เลยเพิ่งมีคนติดตามมาสามพันห้าคนสามพันห้าร้อยคนเอง ว่างสิตอนเย็นตอนเย็นก็ว่างแหละ ตอนไหนก็ว่างแหละ สติกเกอร์อยู่ รถให้เอาไว้ไหมพี่ต้น เอา เอาไว้สิ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยโมด มันต้องพิมพ์ใหม่ชื่อนั้นแหละ ชื่อว่าต้น Channel มันถึงจะหาช่องเจอ ถ้าพิมพ์ว่าช่างต้นส่วนมากจะหาไม่ค่อยเจอ ต้องทำแล้วพี่บ่าวสันใช่ใช่ ผมยังไม่มีตังสั่งตัดครับเสียโมด เฮ้ย ตอนของพี่สั่งมาไอตอนอันแรกนั่นนะแผ่นละสิบบาทเอง สั่งสั่งมาร้อยแผ่นก็พันหนึ่ง สงกรานต์จะไปกินเหล้าด้วยอยู่ได้ได้ได้ มั่วแท้กล้อง มัวแท้กล้อง กล้องมันแตก ไอ้นี่ไอ้ ไอ้เอ้ยมันชื่ออะไรวะไอ้ ชื่ออะไรนิ้ง <laughs> ยังลืมชื่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนเว้ย สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ปูครับ พี่ปูจ๋าพี่หนิงนี่จ้า หาไม่เจอจะเปลี่ยนชื่อทำไม มันก็หาเจอแต่บางครั้งมันก็ไม่เจอ ช่างแถวบ้านผมไปติดตามเพจพี่บ่าวสัน หลายร้านอยู่นะ เลยขาดได้ไหมไม่ขาดเว้ย น้องออยน้องหนิง ไอ้นี่ไงโมดมาพร้อมกันอีกเดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกพวกเอง สวัสดีพี่ออนลี่ สวัสดีอ่ะพี่ปูเมียตบโทรศัพท์ร่วงแตก มอไซค์เหยียบเว้ยมันโดนมันเหยียบเนี่ย หิมะตก บ่อมัวมัว โดนผัวตบ สวัสดีค่ะคุณโมดหยี คุณโมดค่ะสนมนะเนียง
คุณแนน
เปลี่ยนอีโมจิหน้าง่ายๆกับเอฟเฟกต์ TikTok อ้าว อะไรวะ มีก่อนปวดหัวหมุน ไม่หมุนไม่หมุน ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้พี่กดแชร์มันก็เลย ไปเติมตังไปดีกว่าเมียโทร บอกว่ากดไอ้แชร์ไปในเอ่อแชทอะ ก็เลยหมุน ผัวโทรตามอ่า ชั่วโมงเน็ตหมดไม่ได้หมด มัวไม่พอแถมหมุน อือ ไหน มัว เอากล้องหลังไปเลยทีเนี้ยไม่มัวแน่ นู่น มัวไหม แชร์คลิปก่อยน้ำแน่ เออวันก่อนแชร์ไปคลิปหนึ่งอ่ะคลิปรถ ตากับยายมอไซค์เสีย อย่าไปหาหลอกสาวหลายได้พี่ต้น ไม่หลอกใครเว้ย หลอกฟันแก้ว สงสารลูกเลยนะตัวเด็กๆที่เพิ่งเกิด แชร์อีก แชร์ทุกคลิปเลย ฮัลโหลฮัลโหลซุปตาฮัลโหลซุปตาฮัลโหล น้องสตาร์ สวัสดีพี่หน่อย ขวดไรตั้งนั่นขวดนม
สวัสดีพี่เติ้ล
ขวดเอ็มร้อย นู่นวิไลฮะที่ปัน
รา
น้องแน่ไหน
เงินรุย
เดี๋ยวมีแจ้งเตือนเลย
ตี
โอ้ อะไรอะไรไหลแจ้งเตือนป๊ะ
เห็นไอ้เงินกี่ได้บู บะเบอร์รู
สวัสดีแม่ออมสิน
เออไม่ได้เกี่ยวหรือมั้ง
ตี
โอ้ ยังจะจั่ว
ขวดยาเบื่อขวดยาเบื่อผู้หญิงดูไม่ได้ ทำไมดูไม่ได้
ต้นการนี่ไอ้บ้านมา
ไอ้มีแต่มอดมอด
ไว้นี่
มอดรวมๆไว้เปิ้นใบ ยุบแม่งยึดใบโรย โอ้บุญโรยถ้าใบโรยบุญโรย ตอนน่ะตอนน่ะตรงโอยพี่บาท ชงกาแฟดูนะ มาละตินะปีโรยเอ้ยนะปีใบโรย <laughs> ว่า จะตัวจะโมเวตัวจะโมมอดวิ่ง ตั้งบ่อย ตั้งบ่อยแท้ คนส่งยังมาให้อ่านฟังอ่านให้ฟังแน่ ส่งอะไรหนิง
Anh mất một phiên người nó ngay chỗ cho nên ôiพี่บ้านไอ้ลิงอยู่บ้านวิ่งคุณมวยโรย ไอ้ได้กินบุญโรยเนาะ เพราะให้ได้กิน บุญโรยไอ้กินเป็นใบ พันเจ็ดขาดทุนพันเจ็ดงานนี้ พันเจ็ดพันเจ็ดได้หนึ่งได้สี่ พันสี่ หนึ่ง สองพันสี่ลบพันเจ็ด ฮะงานนี้ยังบวกอยู่ครับพันกว่า ก็เป็นบ้านคาเรนอินทิกาเพียน คุณกาปรำไง ห้าสามห้าเอ่อ
ไลฟ์สดสบายเกิน ช่องเสือเขียวสองนี่
บ้านยืด ได้ เจ็ด พันเจ็ดหยุดงานห้าวัน พันห้า ที่เก้าวันตึกกา วันปันคาเรนทิกา
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าลามปาม นอนไล่คือกันมันเปิด character อ๋อมันเป็น character ว่า สิบห้าทีแล้วอ่ะแค่นี้แหละ ขี้เกียจแล้วไปกันเลยไอ้นิ้งไอ้โมด มีใครพิมพ์แล้วมีอยู่สองคนแหละ เลยคือประขาด รับจนหมาน้อยมาอ่านเม่น ไอ้มดเขียนว่าอะไรต่อไป ต่อไปจะชักว่าวแล้วไร <laughs> แบบนี้ก็มี ก็มันไม่มีใครพิมพ์หรอกแชร์ไปในเมสเซจเมื่อกี้ครับสามสิบคนเนี่ย ไอ้ที่เองได้ยินน่ะมีแต่มีแต่เขาส่งนิ้วมือมาให้ตึงแรงตึงแรงตึงแรงน่ะนะ เขาส่งนิ้วมือมาคืน เขาส่งนิ้วมือมาให้คืนเดี๋ยวจะไล่บล็อกออกให้หมดเลย ทำไม กระซองเจ้าของเนาะเฮ็ดหยังก็ได้ตัว ชักว่าวบ่เราใจ เด้าต้นกล้วย บนจังบนไรนักหนาผมไม่ได้บน เอาอีกสักสามนาทีเอาให้มันได้ยี่สิบนาที ไม่เคยไลฟ์นานขนาดนี้เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวถูกบ้านนี้ก่อน ใจมาเสียวะ เออรอสักเลย
<laughs>
รอลงดีเออ
มาใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ กระป๋อมนิว กระป๋อมนิวข่าวด่วนข่าวไวเอ๊ะกระป๋อมนิว คุณคุณว่าช่องใครอ่ะ ช่องน้องเปียหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใช่ ต้นกล้วยดับแนว สิไปเบิ้งหมอลำเด้อแมลง หมอลำอยู่ไหนเนาะ คุณคุณนะกระปอมนิวกระปอมกระปอม ใช่ไหม ใช่น้องน้องเปียไหม สวัสดีครับอู เค เอส อยู่อำเภออะไรครับอ๋ออู เค เอส อยู่อำเภอบ้านกรวดครับผม ห่างจากสี่แยกไฟแดงบ้านกรวดมาประมาณเอ่อ สองกิโลครับ แล้วก็ ถามหาเลยครับถามหาเลยว่ามาอำเภอบ้านกรวดถามหาบ้านโคกงิ้วเขาจะรู้จักกันดีครับ แวะมาแบบ แวะมาเล่นมาดูงานได้ครับหรือไม่ก็ โทรมาถามได้ครับ ไม่ซื้อแต่ว่าถามถามก็ได้ถามได้เลย ไม่ใช่หมอลำสิไปแล้วต้นกล้วยเวทีน้องกระปอมหมอลำบ้านไหน สาวหนิงถอนถอนพี่ปูมีเพจอยู่มีเพจอูไหมครับ มีครับมีครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเข้าไปในเพจของเขา ของช่างต้นอีแตนซิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไอ้เพจของเจ้าของอู่ ไปให้ครับ เดี๋ยวสิเอากระบะไปเพิ่มความแรงได้ไอ้ต้น มีมีเอ่อมีเทอร์โบอยู่ลูกหนึ่งหมดเทอร์โบ เทอร์โบพร้อมติดตั้งมาสองหมื่นกว่าบาท เข้าไปในเพจช่างต้นอีแตนซิ่งครับแล้วก็ ไปเข้าในข้อความก็ได้ครับ เอาขนขาตีไปซื้อเทอร์โบ <laughs> งวดรถกลับมาพ่อ เฮ้ย เดี๋ยวถึงหวยก่อนเนาะ หกโลโบกี้อู เค เอส บรรทุกมัน ได้กี่ตันครับ หกล้อโบกี้เหรอ ก็ บรรทุกก็ได้เยอะอยู่นะครับ ดูดูแบบว่าเออ ถ้าแหนบมันถ้าแหนบมันอ่อนจนกดจนยางดูที่ยางอ่ะอยู่ที่ยางครับอยู่ที่ยางเราใหญ่หรือเล็กแค่นั้นแหละ ถ้าเรายางเราใหญ่เราก็อัดเต็มที่เลย ถ้ายางเราเล็กก็พอประมาณครับผม ถ้ายางทางที่ทางอู่ใส่ไปให้ก็ บรรทุกได้สักประมาณสัก เอ่อ ห้าตันถึงหกตันอะประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใส่ยางบิ๊กสโตนบรรทุกนี่โหอัดเต็มที่เลยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับเสนอหน้ากับป้าแขกสวัสดีครับ ขายไก่ผ่อนรถพี่ ไก่บักโม่มีแต่ไก่ต้ม ถอนถอนถอนจะเรียกที่รักสิคะเบบี ใครว่าเบบี เบบีที่รัก ไหนเบบีไอ้หนิง มั่วอะไรเองอะ ไหนเขาเรียกที่รักไปทั่วเลยก็ตีกับลูกกับผัวก็อีก เงา ลุงข้าวอย่างอย่างเลยเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน อธิบายได้มือด่า กินแน่เลย กินด้วย ที่แกงอะไร ไม่มีแกงพี่ตำน้ำพริกปลาทูอยู่อู้ อีแตน เค เอส จดทะเบียนได้ไหมครับโอ้ไม่ได้ครับ มันเป็นเอ่อเชสซีของรถปิกอัพเนาะมันจดทะเบียนไม่ได้ครับแต่ถ้า แต่ถ้าเราซื้อเหล็กรางเหล็ก รางน้ำเหล็กอะไรเนี่ยมาขึ้นเชสซีเองมันจะจดทะเบียนได้ แต่ถ้าเป็นเชสซีรถปิกอัพจดทะเบียนไม่ได้ครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้มีทะเบียนเราก็สั่งไอ้แบบขึ้นเชสซีเองเลยเราจะเอาไปลงทะเบียน หัวหัวที่รักขาแขน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเจอแน่ แปดปี จะบ่ได้กลับ ไอ้โมดไปเรียกลุงเอมาหน่อยดิ ไปเรียกหมอมาหน่อย ไปเรียกหมอหมามาหน่อย หมอหมานี่เงียบไปเลย เหมือแรงยืมเพื่อนสาวเธอควงไปเบิงหมอลำแน่เด้อนี่ ออยยังอยู่ไหมออย คือพวกสั่งหามเลยอยู่ค่ะ ปะเดี๋ยวแค่นี้แหละมันนานแล้วแหละมืดแล้วด้วย บายบายเลยบายบาย บาย